เรารู้สึกแค่นี้คือเรา complete แล้วอะแล้ววันที่ผมไปจองนะ เครื่องสุดท้ายบอกกันว่าหากันได้ยากมาก เปิดปุ๊บ 10 นาที 20 นาทีก็หมดแล้ว สวัสดีครับ วันนี้ก็มารีวิวคอมของหมีเนยผมอันนี้ผมก็โชคดีนะ ได้สิทธิ์ในการซื้อของตัวหมีเนย Acer มาของ Acer Thailand นะครับผมก่อนจะเข้าเรื่องก็บอกก่อนเลยว่า production ดีๆ แบบนี้ คลิปดีๆ แบบนี้ มุมสวยๆ แบบนี้นะครับ 9Benz Production มาถ่ายทำให้ก็ถือว่าโอ้โหเป็นเกียรติมากๆเลยที่ได้ 9Benz Production เข้ามา support ในคลิปนี้นะครับผมก็นี่เลยหมีเนยนะ คือเราชอบอยู่แล้วชอบตุ๊กตาหมีอยู่แล้ว แล้วเราก็เลยเจอคอมที่เป็นคอลเลกชันของหมีเนย แล้วเราก็ติดตามหมีเนยมาอยู่แล้วระยะหนึ่งอะไรเงี้ยก็ซื้อตุ๊กตากระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างที่แฟนน้องหมีเนยรู้กันนะครับก็เลยมาถือโอกาส unbox ให้ดูเลยแล้วกัน เราซื้อมาเนี่ยในราคา 19,990 บาท คืออีก 10 บาท 20,000 20,000 ผมจะเปิด accessory ตรงนี้ให้ดูก่อน นี่ครับ กล่องหมีเนยผมให้ดูก่อนนะครับ นี่เลย แบบนี้ถือว่ากล่องก็พรีเมียมนะ จับแล้วก็ลื่นๆนะครับผมก็จะเห็นว่าเขียนว่าหมีเนย อยากจะให้ดูว่าในกล่องนี้มันมีอะไรให้เรามาบ้างนะครับผม นี่เลยนี่ข้างหลังก็จะเป็นน้องหมีเนย ตรงนี้ก็จะเป็นสีชมพูแบบนี้ ในเรื่องของอุปกรณ์ในกล่องก็จะมีอะไรบ้าง มีเมาส์นะครับ มีแผ่นรองเมาส์ มีกระเป๋า มีถ่านให้ด้วยนะครับ นี่ก็จะบอกข้อมูลทางเทคนิคเลย เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยกล่องนี้ ซึ่งผมว่าหลายๆคนอะซื้อคอมรุ่นนี้จริงๆแล้วอ่ะผมเชื่อนะซื้อมาเก็บซื้อมาเก็บ แล้วก็ตัวกล่องของหมีเนยกล่องนี้ก็เป็นกล่องที่เขาเรียกว่า accessory นะที่หาซื้อไม่ได้นะคือคุณต้องซื้อคอมเท่านั้นคุณถึงจะได้นะมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมพามาดูนี่เลย อันดับแรกเลยนะครับนี่นะครับ กระเป๋าน้องหมีเนยกระเป๋าน่ารักมากเดี๋ยวจะลองแกะให้ดูนะนี่ หอมจริงของใหม่ของใหม่ทุกคนนี่เลยก็จะเป็นกระเป๋านะ อันนี้ข้างหน้าก็จะเป็นใส่เหมือนใส่ที่ชาร์จใช่ไหมใส่เมาส์ใส่อะไรได้ด้วยอย่างเงี้ยครับ เฮ้ยแต่วัสดุดีมากเลยอ่ะเขาแบบใส่ใจในสกรีนมากเลยแบบเนี่ยมีตัว B ด้วยนะครับ butter ใช่ไหมยังไงถ้าอ่านผิดๆถูกๆของน้องหมีเนยแฟนคลับก็เห็นใจกันด้วยนะครับผมเพิ่งรีวิวครั้งแรกนะของหมีเนยนะนี่กระเป๋าคอมก็จะมีแบบเหมือน soft ให้นะครับการ support คอมการกระแทกเงี้ยทำดีเลยนะเนี่ยก็ถือว่าสีตัดได้โอเคเลยเนาะพาสเทลเลยอ่ะสวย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 อันนี้หนึ่งอันนะพวกนี้คือมันหาซื้อไม่มีนะผมว่านะใครที่ขายแยกก็น่าจะแพงน่าดูนะเอ้ยอันนี้ในนี้มีอะไรเดี๋ยวดูก่อนนี่ลืมไปเลยเมาส์ทุกคนอุ้ยนี่ เมาส์แบบนี้เสียงASMR นะครับ <laughs> ผมอยากทำมานานแล้ว แล้วก็นี่ ถ่านหนึ่งก้อนนะครับสไลด์ลงมานะผมสอนวิธีการใช้ด้วย สไลด์ลงมาแล้วก็กด on มันก็ติดเลยนะใส่ถ่านก่อนนะครับผมไม่รู้ว่าค่ายอื่นมีหรือเปล่านะปกติผมฝั่ง Mac นะซื้ออันนี้เพราะหมีเนยนะครับจากใจคนฝั่ง Mac นี่คือผมว่ามันดีมากเลยอะคือหลายๆแบรนด์ถ้ารู้จักการ collab เนอะผมว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งของการตลาดที่ทำให้ยอดขายขึ้นได้นะครับนี่หมดนะเปิดมา2รอบหมดเกลี้ยงเลยนะรอบที่2หมดแล้วกำลังจะเปิดรอบที่3ผมไม่รู้นะเมื่อไหร่ยังไงก็ติดตามได้ที่เพจ Acer Thailand นะครับ Acer ก็เข้าได้นะ
นี้ไม่ได้สปอนเซอร์นะซื้อมาเอง
ใช่ซื้อมาเองเรารีวิวจากใจจริง จากคนที่ได้สัมผัสงาน collab ของตัว Acer กับหมีเนย เรารู้สึกแค่นี้คือเรา complete แล้วอะแล้ววันที่ผมไปจองนะ เครื่องสุดท้ายแฟนน้องๆหมีเนยนี่แบบว่ารักหมีเนยกันมากครับผม แล้วก็นี่ไอ้กล่องเลยกล่องมินี่ นี่อะไรอะทุกคนผมให้ดูก่อน นี่แผ่นใหญ่นะปกติถ้ารองเมาส์มันจะสี่เหลี่ยมเล็กๆใช่ไหมนี่ทุกคน ดูดิ แผ่นมันใหญ่มากแผ่นใหญ่มากทุกคนแผ่นใหญ่มากเห็นผมไหมเนี่ยไม่ดูผมแล้ว ดูหมีเนยแล้วเฮ้ยโอ้โหสุดยอดแล้วข้างหลังก็ดีมากนะดูคุณดูข้างหลังเป็นแบบกันลื่นอ่ะโอ้โหสวยจริงนี่เลย ผมฝากอีกนิดนึงใครชอบหมีเนยฝากไลค์ฝากแชร์กันเยอะๆเดี๋ยวผมมีคอลเลกชันของหมีเนยมารีวิว unbox ให้อีกเพียบเพราะว่าเราชอบตุ๊กตาหมีแล้วตั้งแต่เด็กแล้วเราก็เลยอินกับน้องหมีเนยนะมากเลยไม่รู้ว่าแปลกไหมนะที่ผู้ชายจะชอบอะไรแบบนี้อันนี้ต่อมากันที่ตัวของคอมพิวเตอร์นะครับที่หลายคนผมว่าซื้อมาเก็บอะสำคัญคือแบบไม่รู้จะมีอีกทีเมื่อไหร่อะหรืออาจจะไม่มีแล้วนี่คือ limited อะคุณเนี่ยผมก็อยากจะให้ดูนะครับนี่หมีเนยชัดๆนะครับไปกันช้าๆนะครับค่อยๆฟินกันนะฮะนี่หมีเนยนะครับผมตัวกล่องข้างหลังก็เป็นแบบนี้เลยนะ นี่นะครับเชื่อไหมผมไปเดินห้างอะไปซื้อคอมแล้วหิ้วมามีแต่คนมองกล่องเพราะผมเอาไปให้เขาติดฟิล์มซึ่งต้องบอกก่อนว่าอ้าววุฒิทำฟิล์มทำไมถึงไปให้เขาติดฟิล์มผมทำฟิล์มรถยนต์นะครับฟิล์มกรองแสงไม่ได้ทำฟิล์มโทรศัพท์หรือว่า iPad นะมันคนละประเภทกันก็เลยไปร้านที่เฉพาะทางดีกว่าเพราะว่ามันเกิดความเสียหายไปไม่คุ้มฮะสกอตเทปอะก็เป็นคำว่า Acer x butterbear
สกอตเทปยังทำให้แบบโอ้โหเป็น
ใช่
limited ได้อีก โอ
นี่ฮะโอ้ย
้ย
นี่นะครับ นะครับผม
นี่
<laughs> เพื่อไม่ให้คลิปนี้มันรสชาติมันขาดอะไรไปนะผมขอเบิกตัวผู้เชี่ยวชาญทางด้านคอมสาย PC มาแล้วกันนะครับพี่เบนซ์ครับผมโอ้โหปรบมือครับ
อันนี้เดี๋ยวมาดูสเปคก่อนเนาะ อย่างโน้ตบุ๊กตัวนี้เป็นของ Acer เนาะ OS นะฮะ จะเป็น Windows 11 Home เป็น Windows ติดมาให้กับเครื่องเลย เป็น Ryzen 5 7430U ก็อย่างสเปคโอเคเลย แล้วก็จอ 15.6 อุ้ยเกือบเท่า MacBook เลยนะ 16 อ่ะ
รอ
เออ 15.6 อ่ะ
อ๋อหน้าจอใช่ไหมอ๋อ
ใช่หน้าจออ่ะ ใหญ่เลยนะ ส่วนการ์ดจอจะเป็นการ์ดจอของตัว AMD Radeon Graphics ซึ่งมาเป็นการ์ดจอ
ครับ
on board ไม่ใช่การ์ดจอแยกเนาะ
อืม
อุ้ยแรมเยอะมาก แรม 32 แรม 32 ก็คอมพี่ 4-5 หมื่นก็แรม 32 แต่เนี้ยคอม 20,000 Storage เป็น
ครับ
SSD เนาะ
ครับ
512 GB ถือว่าแบบโอเค แล้วก็มีบลูทูธในตัวด้วย ส่วนซอฟต์แวร์ที่มีให้มันเขียนว่า Office Home 2024 กับ
ครับ
Microsoft 365 ก็ประมาณนี้อันที่ผมขอพูดก่อนว่าเรื่องสเปคเนี่ยผมมองว่าสเปคถือว่าใช้ได้ ผมว้าวกับแรมมากที่
ครับ
ราคาเกือบ 20,000 อ่ะ
ครับ อืม
ให้แรมมา 32 สุดยอดสุดยอด Acer จริงๆ
อ่ะต่อนะครับผมเมื่อกี้เราก็พูดถึงสเปคของคอมพิวเตอร์ของตัว Acer ไปแล้วนะครับอันนี้เราก็จะมา unbox แล้วครับตัวไฮไลท์เลยเริ่มแกะกล่องมันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้าง ก็เปิดปุ๊บ นี่ครับในกล่องมีอะไรมาบ้างนะครับผมนี่ มีปลั๊กเนอะปลั๊กชาร์จนะครับปลั๊กชาร์จนะแล้วก็นี่เลยโอ้โหเนี่ยโอ้โหสั่นเลยโอ้โห นะครับผมนี่เลย ว้าว
โอ้
ว้าว นี่ให้ดูเลยทุกคนดูดิ นี่นะครับ
ลองเปิด
โอ้โห
โอ้โห
นะครับ
โอ้โห
คือฟินกันนั่นเลยอ่ะมันมีคีย์บอร์ดมันมี detail ตรงนี้ด้วยอ่ะและสกรีนทุกคนคือแบบดีมากอะครับเนี่ยคือเฮ้ยน้ำหนักเบามากเลยเนี่ยถือไว้ทำงานอย่างเงี้ยฮะ มีน้องมีไหนกี่ตัว1 2 3 4 5 5ตัวเนี่ยทุกคนตรงคีย์บอร์ดตรงเนี้ย trackpad ก็เขียนว่า Acer หมีเนยนะ แล้วตรงนี้ก็มีหมีเนยนะครับคีย์บอร์ดก็มีลูกกวาดแบบลูกอมอ่ะทุกคนแล้วพอผมเปิดมานะทุกคน
โอ้ยน่ารักมาก
คุณดูคือของ Limited จริงๆคือโอ้โหดูดิไอคอนอ่ะคุณเห็นป่ะ PC Network ถังขยะ Control Panel คือหมีเนยอ่ะโอ้ผมว่าไม่รู้จะพูดอะไรมากกว่านี้นะครับแฟนๆหมีเนยคงถูกใจกันมากอ่ะแล้วก็ภาพก็ชัดมากนะแล้วคือ trackpad ก็คือดีมากเลยอ่ะ
หายากด้วยนะ
Limited คุณมันต้องจองโชว์ที่ร้านไม่มีโชว์ตัวอย่างให้ดู
โอ้
คุณต้องดูทางเพจแล้วคุณก็ต้องไปสั่งเลยแล้วก็รอเนี่ย1เดือนกว่าจะเข้ามานี่ขอชม Acer Thailand จริงๆชนะใจคนรักหมีเนยเลยอะและคิดว่าคลิปนี้พอออกไปช่วงนี้หมีเนยยิ่งบูมอยู่แล้วจะบูมกว่าเดิมอีกเพราะถ้วยป๊อปคอร์นของเมเจอร์หมีเนยก็มาแล้วสุดยอดอะทุกคนประมาณนี้เลยทุกคนสั้นๆง่ายๆนะครับ fulfill แล้วใครที่เป็นแฟนคลับหมีเนยห้ามพลาดนะครับแฟนคลับหมีเนยสามารถส่งมาให้รีวิวได้นะครับผมใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์หรือใครอยากให้ผมไปรีวิวร้านหมีเนยจริงๆคอมเมนต์มาเดี๋ยวผมจะไปให้ดูสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณ production ดีๆภาพสวยๆการตัดต่อที่ดูง่ายและ professional แบบนี้ 9Benz Production ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับผม